จ๋า
ค่ะ
โอ้โหเสียงหวาน พูดบ่อยๆนะพูดบ่อยๆนะ
น่าเก็บไปนอนที่บ้านนะพี่
อะไรนะอะไรพูดอะไรนะเมื่อกี้
น่าเก็บอ่ะ พี่แล้วน่าเอาน้องวิวไปเอาที่เก็บน้องวิวไปบ้านก็น่าจะดีนะ
เออพี่ขอยืมไปเป็นหมอนข้างสักวันได้ไหม
เอ้ยผมขอคืนหนึ่งนะพี่
ไอ้ ไม่เกี่ยวเลย
อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ี
วิวของพี่
เฮ้ย ของผมเฮ้ยเดี๋ยว
ของพี่
ติ๊กถูกเรื่องมาออกละฮัลโหล
ตึกถูกอะไรมาไม่เป็นไรใครไม่รู้ช่างมัน
เฮ้ยช่างมันได้ไงพี่ได้กี่โลอะ
ไม่รู้ช่างมัน
อ่ะแล้วได้กี่โลล่ะช่างมันอะ
วิวขา
ค่ะ
ก็หลายโลอยู่อ่ะ วิวมาบานวิว
โลละเท่าไหร่
อะโลโอ้โลละหลายบาทอยู่อ่ะ
เอามา อืม
ซื้อบาทเดียวแถม2 กิโลฮะ
แล้วกี่บาทอะ
วิวลงบ้านพี่นะ
บ้านไหนอ่ะ
โอเคค่ะ
มาบ้านพี่เลยบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
โอ้มันตามมาอีกแล้วอ่ะทำไมข้างล่างคนเยอะจัง
วิวไปไหนพี่ตามวิวนะ วิวลงบ้านไหนคะ
ตรงนี้นะคะตรงนี้
ยาวๆใหญ่ๆนี่ใช่ไหม
ใช่ยาวๆใหญ่ๆนะคะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไอ้ สงสัยแบบ
เฮ้ยวิววิวชอบใหญ่ๆอ่ะ
วิวชอบอะไรที่มันใหญ่ๆ <laughs> มึงมาแยกกูทำไม ไอ้มาดมาจน วิวลงไหนพี่ก็ตามไปที่นั่นนะครับพี่ต้องดูแลวิวพี่จะเป็นพี่ทีมสายแบกให้วิวเอง
อืม สายแบกนะ
คือปกติพี่ก็แบกคนอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่มาไม่ อืมไม่ใช่ไม้สาวแบกนะพี่
ไม่คือปกติก็แบกสาวๆอยู่แล้วครับแต่แบบไม่เคยเจอใครที่แบบถูกใจเท่าวิวมาก่อน
อืม พวกนี้กี่คนแล้วพี่
ฮะไอ้กี่คนอะไรวะคนเดียวเนี่ยคนแรกเลย
อ๋อ ไม่ถึงว่าคนที่ชื่อวิวนี่คนแรกนะ
คนแรกเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหมาร์ทโอ้พูดงี้พี่จะหายอ้าวใครแตก
อุ้ยคนแตก
บ้านแตก
เฮ้ย ใคร
เอ้ยไม่มาร์ทกูแตก
พี่สี่ตัวตรงผมสี่ตัว
ว้าย
เองไม่ร้องหากูวะโอ้โหวิวเด็กข้างไข่พี่ตายแล้ว
เอา ก็เมื่อกี้
เดี๋ยว วิวอยู่กับพี่วิวอย่าหนีวิว
ก็เมื่อกี้
โอ้ไม่เป็นไรนะวิวไม่ตายพี่ก็อุ่นใจ เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวมันมา
โหพี่หมี
ไม่มีปืนช้าเหรอ
พี่มีอยู่
เฮ้ยไม่มีเหมือนกันเมื่อกี้มีแค่หน้าไม้ยิงกับมันอะ
โอ้น่าสงสารมากเลยว่ะ
หน้าไม้
อืม เกมนั้นก็ตายด้วยหน้าไม้กับ M4
วิวตามพี่มานะเดี๋ยวพี่ดูแลวิวเอง
อ้าว
พี่แบบว่าพี่เกิดมาเพื่อแบกวิวอะครับ พี่เกิดมาเพื่อเจอวิวอยู่แล้วเนี่ย ผมได้คิด
ใช่เหรอ
พี่คิดมาใช่ วิวมากับพี่แล้ว
ดูเกิดมา
เราต้องลากคนแล้ววิว
เปล่าเปล่าอันนั้นไม่ใช่กอสามพี่ทีมกอสามพี่ทีมแม่งเหลือปิ่มเดียว
อันนี้ก่อสามอันใหม่ไงอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยมันยิงมาจากบนเขาอ่ะ
เฮ้ย
วิว
มันไม่มีสโคปอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูแลวิวเอง
ไอวิวตอนบอกวิวต้องไล่กระถาพี่ทีมพี่ทีมจะโหดขึ้น90%วิวต้องบอกรักพี่ทีม
อุ้ยพี่เจอมันพี่เจอมันพี่เจอมัน
อืม
วิวดูแลตัวเองได้ไหมพี่จะไปชาร์จมันให้
เฮ้ยตัวเองเลยนะ
มั่นใจแค่ไหน
อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มาโอเคไหมคะ
ต้องตีแตกทำไมอ่ะ
พี่คงไม่ร้อง พี่คงไม่ร้องเองเองนะแบบ <laughs> พี่หนีอะพี่อย่าร้องเองนะ
ใครร้องมา
เฮ้ยพี่ไง
พี่เห็นพี่แล้ว
โหพี่โคตรคนจริง พี่ไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่คนพี่ไอ้เมื่อกี้มันเป็น
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
วิวมานี่วิว
เยอะ พี่เดินไปหามันแล้วนั่นอ่ะ
เมื่อกี้มันเป็นคนใช่พี่จะชาร์จมัน
แป๊บนึง
วิวกลัวเหรอ
วิวอย่าไปกลัว
กดแต่
ผมไม่ต้องกลัวแตกนะ
แต่ มันยิงกันแล้ว คนเยอะอ่ะ
วิวมาเลยค่ะวิว
โอ้
พี่จะไปช่วยมันยิงกันอยู่น่ะ
เจอร้านหรือเปล่า พี่จู่ๆมันมีช้างหลงยุคมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ย snipe snipe วิว snipe ระวัง มันมี snipe มี snipe
พี่ทีมถ้าเมื่อกี้เป็นผมนะผมจะวิ่งไปชาร์จพี่ต่อเลยถ้ายิงเจ็บขนาดนั้น
อุ้ยอุ้ยโดน snipe ยิงโดน snipe ยิง วิวขาวิวขาพี่โดน snipe
อืม
ทางไหนอ่ะ
ยิง snipe ทางต้นไม้ตรงนู้นเลย
อืม
หัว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 วิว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 หัว
ระวังระวัง วิววิววิวระวัง
นึงดึงก่อน
เออ พี่ทีมท่องไว้ช็อตในตำนานช็อตในตำนานท่องไว้
เออ
เรียบร้อยมันตายแล้วมันตายแล้ววิว
เดี๋ยว เยอะมากเลย
พี่หลัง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 มีอีกตัวเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมในบ้านเหลืองอ่ะบนบ้านบนบ้าน
เพื่อนมันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้วแต่ตรงนู้นมีไหนบ้านเหลืองไหน
บ้านเหลืองไงบนบ้านเมื่อกี้มันยิงอยู่บนบ้านพี่บ้านเหลืองไอ้บ้านสองชั้นอ่ะ มันก็บ้านเหลืองนะพี่
พี่ยิงอ่ะฝั่ง โอ้เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยพวกนี้มันเล่นหลายทางมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
วิวแอบก่อนวิวแอบก่อนมันเยอะมากเลยวิว
วิ
เดี๋ยวค่อยเก็บไอ้พวกนี้
วเขาไปแล้วพี่เขาไปสู่ปกติแล้ว
ใช่เหรอ
ยังไม่ไป
เห็นยืนนิ่งอยู่กับเสาบ้าน <laughs> คิดว่าจะไหว้ คิดว่าจะไหว้เจ้าที่ก่อนนะ
พี่ดูคนก่อนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
แบบเขารู้ว่าพี่ทีมโหดโหดนะแบบว่ากลัวกลัวเจ็บใช่ไหมมันเลยต้องมาลุมพี่อ่ะเออเข้าใจปะ ต้องวางเลย
โอ้กระสุนพี่จะหมดแล้วอะมิว เฮ้ยเอ้ย
โอ้โปรล็อกหัวดีๆนี่เอง
เรียบร้อยเรียบร้อย อยู่ไหนมันอยู่ไหน ว้าสุดยอดโอ้โหแบบไม่เห็นตัวยิงได้ โอ้เป็นไง โอ้วิวพี่ยิงตายไปหลายศพเลยครับเมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้ยทีม
จ๋า ปะเราไปอันนี้ดีกว่าที่อื่นกันดีกว่าวิว ตอนนี้เหลือ5 คนเองค่ะ
ตรงนี้มี AR พี่
เอา AR มานี่มานี่พี่มี เอาพี่ เอาไปเลยค่ะ แหมเพื่อวิวพี่ทำได้ทุกอย่างอะครับ
เอายาจะ อืมทุกอย่างเลยนะ
จะเอาอย่างอื่นไหมล่ะ
ถ้าวิวบ่อยพี่ไปตายพี่ยอมไหม
ผมพี่ยอมอะครับเพื่อวิวพี่ทำได้ทุกอย่างเลย
ตายชีวิตจริงนะ
ไม่ไป ไม่ไป
ตายจริงๆเลยเหรอ
เออไปจริงๆเลย
วิวไม่ใจร้ายพี่หรอกวิวน่ารักทำไมคิวเราอุบาทอย่างเงี้ย5 ตัวอย่างเงี้ย
แต่5 คิว
5 คิวนี่แบบว่าโคตรเหนื่อยเลยน่ะ
วิวศูนย์คิว วิวศูนย์
วิวศูนย์อะวิว
วิวศูนย์
โอ้โหน่า <laughs> สงสารที่ไหน
เอ้ย
ไป
ผมศูนย์เหมือนกัน
ไอ้ แบ่งของพี่ไปไหมวิว
โดดเอาหน้าไม้ชาร์จ
พี่แบบยอม0 คิวเพื่อวิวอะครับ พี่แบบไปโยนให้แบบให้วิว
ข้างบน ข้างบน
เอ้ยพี่
หมดเลย
คนเล่นในดง
คิวมัน bug พี่วิวมันได้5ตัวเลยพี่ได้ศูนย์ตัวไว้พี่คิวมัน bug คิวมัน bug
มันบั๊กอะครับ พี่แบบพี่ให้วิวหมดเลยจริงพี่ไม่เอาหรอก
bug พอรักเธอ
เฮ้ย
โอ้โหมันมาเดินเล่น
มันอยู่บนนู้นกันอะวิว ปะ
เขากลัวพี่ไงเขาเลยไม่กล้าลงมา
เราอยู่ข้างล่างแล้วหัวแตก
แน่นอน
อืมแน่นอนเชื่อสวด
มาได้ตามพี่มาแล้วตามพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่พาลุยแล้ว
มันเรียกหมา
ตามพี่มานะคะ <laughs> หมาไอ้เหี้ยเฮ้ยเรียกสาวสาวสวย
เฮ้ยอยากผมอยากได้วิวเป็นหมาจะได้เอาเข้าไปนอนที่บ้าน <laughs> ที่ห้องเลยอะ
ไอ้พี่ก็อยากได้เหมือนกัน เฮ้ยน้อง
อืมแบ่ง
ไงน้องไงน้องไง
แบ่งกันคนละคืนเลยพี่
ร้อง
<laughs>
สุดยอดสุดยอดเลยน้องวิว โอ้โหทำไมน้องวิวแบบทั้งสวยทั้งเก่งเนี่ยคะ
เอ้ย
รักเลย
เอ้ยหนึ่ง
โอ้โห
รักเลย
คิว
ตัวเดียวเนี่ยนะ
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วน้องวิว
เฮ้ยสุดยอดในสายตาพี่แต่คนอื่นแต่ว่าน้องวิวกากก็คือใช่ไหม
เอาใจพี่ไปเลยใช่ ฮะกากอะไรไอ้มาร์ทมันด่าวิวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าพี่แบบว่าพี่วิวดีในสายตาพี่แค่หนึ่งคิวพี่ก็ดีใจแล้วแต่ถ้าคนอื่นว่าวิวอะแบบว่ากากอะไรเงี้ยแบบพี่ทีเอาเรื่องอะครับ
ใช่โหพี่โดดต่อยเลยครับพี่แบบ
อุ้ย อุ้ยรถมา รถมา
น้องวิวอย่าเพิ่งยิงมันน้องวิวอย่าเพิ่งยิงมันเข้าวงก่อนค่ะ
เรียกแขกเรียก อย่ามาถามมาชนอ้าวไม่ทันละ
อ้าจิบหายแล้วน้องวิว
เก็บของอยู่
พี่ไปก่อนแล้วนะน้องวิว
วิว วิวยิงรถวิวยิงรถไม่ต้องยิงคนยิงรถยิงรถวิววิวยิงรถก่อน
โอ้ วิววิ่งวิววิววิ่ง
อ่ะ
อุ้ยหนูแตกหนูแตก
พี่บอกแล้วอย่าเพิ่งยิงวิวจ๋า
เอ้ย
ให้พี่จะเอาที่หนึ่งนะพี่นะ
เอ้ยวิววิววิวรถอยู่ด้านหน้าวิววิววิวไม่ทันแล้ววิวไม่ปั๊มยาก่อนวิวแตกวิวแตก
เอ้ยวิว โอ้โห
ไปเลยพี่ไปเลย
น่าจะวิ่งก่อนวิวไม่น่าเลย
พี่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 ต้องไปชุบสาวไหมน่ะโอ้โห
ชุบไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ได้
วงอย่างแรง
ชุบไงก็ตาย
ไม่หนูจะฆ่ามันไงเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ้าวิวปั๊มยาทันนะตอนเลือดเหลือ40อะปั๊มยาทันต่อเนื่องเลยปั๊มสามกล่องอะแล้วก็แล้ววิ่งมาขับรถอะ
อ่ะปื้อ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 มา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 
อืม
ผมพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่ฆ่ามันให้ใครแม่งมาอาจมาทำวิวพี่
นี่มาง่ำมาของมาง่ำมา หมอกเลยพี่พี่ไปยิงหมอกเลย
เฮ้ยใครที่รอดอยู่ผิดหมดอะ เดือดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เอาละ
เออ
เอาพี่ก็ผิดดิพี่ก็รอดอยู่อะ
ก็เฮียแล้ว <laughs> หมายถึงมันนี่หมายถึงมัน
พี่ เอาพี่ผิดนะพี่ปกป้องหญิงไม่ได้อะพี่ปกป้องสาวไม่ได้พี่
โอ้ได้พี่แตกได้พี่แตกไปแล้วครับเนี่ยที่แบบวิ่งเข้าวงเลยอะ
ไม่ผิดมหันต์อะ
อยากวิ่งเข้าวงอยู่นะ
พี่ผิดมหันต์เลย
แต่พี่จะเดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้
เออพี่ต้องยิงวงพี่
อยู่ไหนวะ
ยิงวงดิยิงวงดิ
ยิงทำไมอ่ะ
ก็ถามมันฆ่า
ยิงกูว่าแตกเลยตอนนี้
สาวพี่ไง
<laughs> เดี๋ยวดูคนก่อนมันจะมาทางไหน
เมื่อกี้หนูจะฆ่ามันไง หนูจะเอามัน
โอ
เอ้ยจะเอาเลยเหรอเย็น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 
เค เอาเอ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่ใช่หนูจะ
เอ้ยเอาเลยอ่ะพี่ดูดิเขาแบบว่าเขาให้ท่าแล้วอ่ะ
ฆ่ามัน ไม่ใช่
พี่เอาฟาร์มันมาเล่นดีไหมคะน้องวิว
นี่ใช่สิ ฟาร์มาสฟาร์มาส
อะไรนะ
น้องวิวอยากให้พี่เล่นฟาร์มันไหมคะ
แล้วแต่ค่ะ
<laughs> โอ้อยากได้แบบความคิดเห็นวิวอ่ะ พี่แบบตามใจวิวเลยอ่ะ
เฮ้ยเล่นความหวานก็ดีนะมันยิงวอดี
อ๋อ
อยู่ตรงไหน
แล้วเมื่อไหร่จะยิงเข้าหัวใจวิวอ่ะ
โอ้ยไอ้วง
อ้าวตัวกูยืนเฉยค้างเฉยเลย
มันจะแตกหมดแล้วนะพี่ เข้าไปเลย
ไม่อยู่อะไร
เรียบร้อยอะวิวโอ้โหเป็นไงอะครับ
skin ก็แพงไม่แรงได้ไง
โอ้แบบ เวลาแบกสาวพี่เก่งไงครับวิว
สุดยอดค่ะสุดยอด
<laughs> โอ้สุดยอดเลย โอ้แบบแบกสาวทีไรเก่งตลอดเลยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยแน่นอน
간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두의 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝. 손을 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있게.